ฮัลโหล
เฮ้ยทุกคนมันคือบันไดตรงนี้มันสวยอ่ะ
วันนี้ ทำไมคะกวางจะทำอะไรคะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป I love มันสวยอ่ะแล้วขายาว
น้ำหวาน
สวยแล้วขายาวสุดๆอ่ะ
เพราะว่าน้องอยู่ต่ำมากใช่ป่ะ
เจสซี่ อุ้ยขอโทษ
เจสซี่บังแม่ กวางขึ้นมาดิให้พี่กิ๊กถ่ายให้
ไม่ไม่ถ่ายให้ดู ใช้อย่างนี้ถ่ายรูปแบบนี้ก็แบบว่าการให้มัน
มีการสั่งงานการถ่ายรูปเกิดขึ้น
การสอนด้วยอ่ะทำยังไง
พี่จูนฮัลโหลหน่อย ฮัลโหล ฮัลโหล
เอาไงดีอ่ะไม่มีที่อยู่เลยอ่ะนั่งได้ไหม
น้องกินซีนคนอื่นอีกแล้วนะจะมานั่งเรื่องอะไร อ่ะถ่ายรูปก่อน เดี๋ยวให้คนในไลฟ์อยู่ในรูปด้วย โอ้ยโอ้ยขอโทษขอขอแก้ตัวอ่ะ
ได้ไหมคะ
โอเคค่ะเลิกพอ
เย้
น้องสรุปสี่คัน น้องสรุปสี่คันจะไปส่งเจสซี่ก่อนถูกปะ
ได้ค่ะ ก็เดี๋ยวไปปรับเอา เฮ้ยแต่มันแบบมันดูแบบว่า
ไหนขอดูหน่อย
ดูเป็นควันควัน
เฮ้ย ไม่แสงเป็นแบบเนี้ยกวางนั่งจริงเหรอเมื่อกี้กินซีน คนอื่น
เดี๋ยวพี่คิด พี่คิดดูรูปแรกก่อน
อ่ะไม่เห็นหน้าใครเลยถึงสวยไง ขอขอขอบัตรรถขอบัตรรถทุกคนครับ สองคันเองเหรอ
ฉันไม่ได้จอดในนี้ค่ะ
อ๋อค่ะ
สองคันนะครับ รอสักครู่ครับ หนึ่งหกหนึ่งสองถือบัตรไว้ครับถือบัตรไว้ เดี๋ยวหลงนะครับ
อ๋อ หนึ่งหกกับหนึ่งสองนะคะ
เอง เออเดี๋ยวมะปรางไปแล้วกันเนาะ มันบอกมีว่าพี่ลูกน้ำจะส่งแล้วต้องรอกับ
Why can't I go send you? Why won't you let me go send you?
โอเค up to you.
เจสซี่ ทำหน้าแบ๊วทำไมลูก
ฮัลโหล
คนนี้ซึมเศร้าอะไรคะเครียดอะไรคะ
นี่เจอบ่อยอะ
เครียดอะไร
ไม่ได้เครียดค่ะ
บอกสิว่าทำไมผิวคล้ำถ่ายละครเหนื่อยไหมคะ
ไปดำน้ำมาถ่ายละครเหนื่อยมาก ได้สีผิวแทนกลับมาแทน
เปรี้ยวตอนนี้เขาฮิตสีแทนอะ
กำลังมา
กำลังมา
กำลังมาหาหนูสีสีแทน
ฮิตสีแทน
ไม่ได้ไปแทนกำลังมา มันกำลังมาหาหนู
ขาวๆหมดยุคแล้วจริงๆน้องนั่นคือนานาไรบีน่าหรือเปล่าเพื่อนพี่ใช่ไหม โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
ร้อนมาก
มาก
พี่คริสสวยจังเลยคิดถึง
อ๋อเราไม่ได้อยู่ล่างสุดนี่หว่า
โอ้
ลืม
พี่กวางนอนน่ารักมาก
อยู่ด้วยกันหน้าเหมือนกันไปอีกพีค
อยู่ได้เลย คิดถึงเลยพี่
หรือความร้อนความมันมันเท่ากัน
พี่คริสผิว
สีแทนไหมยากเหมือนกันเยอะ
ไม่เอาพี่คริสต้องแบบนี้แหละหมวยหมวย คิดถึงพี่ลูกน้ำ
คิดถึงลูกน้ำพี่ลูกน้ำมาเซฮัลโหลหน่อยคิดถึงพี่ลูกน้ำ
ควรคิดถึงพี่ลูกน้ำฮัลโหล สวัสดีค่ะ
เช็คชื่อเช็คชื่อมันวิรถพี่มาแล้ว
ระหว่างรอรถ
เบอร์อะไรเนี่ย สิบสองอืมของใครสิบหก
วางของวางปะวางของวางเบอร์สิบหกปะ
ถือไว้ตอนขึ้นรถ
แกซี่พี่จะไปเอากระเป๋าบ้านผมนี่ไง
เหรอ ขับรถมาเลยบ้านจะหนูเอาให้
ขับตามกันได้ปะขับตามกันได้ปะ ใช่เพราะพี่ไม่แล้วรถหนูอยู่ไหนอ่ะ อ๋อโอเคพี่ขับตามหนูนะ ไม่ได้ขับรถแล้ว